อนุสรณ์สถาน7แห่ง เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ลำดับที่1 แผ่นดินดอกบัว Lotus land สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ขอน้อมกราบกรานพระเดชพระคุณหลวงปู่ บูชาธรรม บนดินแดนรูปดอกบัวปทุมแก้ว งามเพลิดเพลิ้วผ่องใสมหาศาล ณบ้านใต้สองพี่น้องโลกจดจาน ถิ่นสถานเกิดกายต้นสายธรรม โยมบิดานามเงินชื่อกึกก้อง สองพี่น้องลือชาสง่าล้ำ โยมมารดานามสุดใจมีบุญนำ ในเกาะกลางแหล่งน้ำสุพรรณบุรี น้อมบุญญามากราบสักการะ แด่ยอดพระผู้นำทัพหรือสังสาร ประกายชัยแห่งองค์พระผู้ปราบมาร ในดินแดนแห่งการเกิดกายา จงบุญนี้คุ้มครองสรรพสัตว์ พาขจัดทุกภัยในสังสา ขอให้ได้ติดตามผู้ปราบบีทา ตราบสุดแห่งธรรมมาสมจินเทิน ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร